เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมเตอร์จากช่อง GartoonNew ครับผม เป็นยังไงบ้างทุกคน ผมหายไปเป็นปีเลย คิดถึงกันบ้างไหม ไม่คิดถึงไม่เป็นไรครับ แต่ผมคิดถึงทุกคนนะ <laughs> คืออย่างนี้ทุกคน ผมได้มีโอกาสกลับมาทำช่องอีกแล้ว เพราะว่างานประจำของผมตอนนี้มันเริ่มลงตัวละ แล้วทีนี้ผมก็ไม่ได้กลับมาคนเดียว ผมกลับมาพร้อมกับทีมที่คิดว่าน่าจะไปได้ยาวๆ ดังนั้นครับในคลิปคลิปนี้ครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะแนะนำทีมของผมให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้จัก อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าผมเนี่ยเริ่มมีการวาดภาพประกอบคลิปเองละนะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการอีกหนึ่งก้าวของช่องผมที่ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องใช้ภาพจากที่อื่นละ ซึ่งภาพภาพเนี้ยก็เป็นทีมนั่นแหละที่ช่วยวาดให้นะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยช่องเรามันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะ เออใช่ไหม แต่ว่าผมก็ยังคอนเซปต์เดิมครับ อ่ะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนิเมะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้เน้นหนักซะเท่าไหร่เนาะ จะพยายามปรับให้ช่องมันแบบว่าไม่เทามากเนาะครับ อาจจะเป็นเนื้อหาที่ว่ามันลึกๆเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าทีเนี้ยก็ต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าเอ่อเพิ่งจะกลับมาเองแล้วเพิ่งจะพูดคุยกับทีม โดยที่ทีมคนนี้ของผมเนี่ยก็เป็นมนุษย์ introvert นะ นานๆทีจะมีเวลาช่วยผมเนาะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมาเรียกมาช่วยบ่อยแล้วแหละ ก็ผมคิดว่าน่าจะลงคลิปอาทิตย์ละวัน ก็ที่จริงแล้วว่ามนุษย์ introvert คนเนี้ยเขาอะครับ มีความใฝ่ฝันเนาะ ก็อยากจะนอนแหละ เออ ออกจากงานประจำ แต่ว่าคงออกไม่ได้หรอก คงได้ทำแหละ ทีเนี้ยก็เวลาที่เขานอนนะครับ ผมชอบไปดึงตัวเขามา เนาะ แล้วก็ชอบบังคับว่า เฮ้ งาน คิดวาดภาพให้หน่อยสิ วาดภาพให้หน่อยสิ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็นั่นแหละ เป็นเรื่องราวตลกๆที่ผมอยากจะมาบอกเล่ากันฟังว่า เอ้ย ช่องพี่มีการเปลี่ยนแปลงนี่หว่า เกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงหายไปนานเลย หายไปแบบนานมากๆ แล้วก็ในช่วงที่หายไปก็มีการลงคลิปแบบสเปะสปะด้วย ใช่ครับ มันมีสเปะสปะจริง เพราะว่าในช่วงเวลาก่อนนั้นน่ะ เคยคิดว่าอยากจะเลิกทำช่องด้วยครับ ก็เลยเอาช่องไปให้น้องอีกคนหนึ่งทำ แต่ว่าก็พอเห็นลงคลิปไปแล้วแบบตัดใจไม่ได้ <laughs> ตัดใจไม่ไหวว่า เอ้ย มันลงอะไรเนี่ย อะไรอย่างนี้ ก็เลยคิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องมาทำแล้วหรือเปล่า อ่ะ ต้องกลับทำแล้วแหละ ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดี ก็คิดไปคิดมาครับ ก็ อืม มันด้วยความที่ว่าผมยังไม่ลงตัวหลายๆอย่างเนาะ งานประจำผมก็ยังไม่ลงตัวดีครับ แต่ตอนนี้ลงตัวละ ก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราก็กลับมาทำ ทำแน่ๆอะไรอย่างนี้ อนิเมะก็ช่วงนี้ดูอะไรบ้าง ไม่ค่อยได้ดูเลย ใช่ครับ ไม่ค่อยได้ดูเลย ใช้คำว่าไม่ค่อยได้ดูเลยนะ เพราะว่าห่างไปเลยอะ ห่างแบบหายไปเลยอะ เออ ทำงานเสร็จออกไปเล่นกีฬาบ้างอะไรบ้าง เออ กลับมาถึงบ้านก็ สามสี่ ทุ่มก็หมดแรงละ แต่ว่าเดี๋ยวจะหาเวลามาทำคลิปครับ สักเดือนละสี่คลิปเนาะ อาทิตย์ละคลิป ก็จะพยายามหาเนื้อหาที่มันเป็น special แบบว่า อืม เนื้อหาในมังงะ หรือเนื้อหานิยายที่ว่ามันต้องหาอ่านในนิยายนั่นแหละ เหมือนเดิมครับ ก็ ฮ่า เพื่อน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะยังติดตามอยู่นะ <laughs> ถึงผมจะหายไปนานมากก็เหอะเนาะ ก็จะพยายามครับ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะ ก็มาทักทายกันประมาณนี้ก่อนละกัน ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็ยังไงก็ขอขอบคุณครับที่ยังติดตามรับชมกัน ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ